ทีนี้ไปที่อีกพรรคหนึ่งกันบ้างนะครับที่มันมีกระแสข่าวนะครับที่ลือกันไปว่าถ้าเกิดปรับใหญ่ในที่นี้ก็คือเอาภูมิใจไทยออกอาจจะเอาพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
เข้ามาเสริมจากฝ่ายค้านให้กลายมาเป็นฝั่งรัฐบาลเพื่อเติมเสียงวันนี้ผู้สื่อข่าวเจอคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐโอ้วันนี้คุณชัยวุฒินอกจากปฏิเสธไม่พอนะยังเปรียบเทียบด้วย
อืม อา
บอกรัฐบาลตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเรือที่กำลังล่ม
โอ้
ใครจะลงไปอยู่ในเรือก็บ้าแล้ว
อ๋อไม่ไปอยู่แล้วไม่เอาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
คืออย่างที่บอกไม่ได้ปฏิเสธธรรมดายังไปเปรียบเทียบขนาดนั้นอีก
เออ
ไปฟังคุณชัยวุฒิดูครับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับให้สัมภาษณ์กรณีสถานการณ์การเมืองที่มีกระแสข่าวว่าพลังประชารัฐจะไปร่วมรัฐบาลนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยพรรคไม่คิดที่จะไปร่วมรัฐบาล
แต่คิดว่าถ้าทำอย่างนั้นก็คงอยู่ได้ไม่นาน
เพราะเรามีจุดยืนที่ชัดเจนไม่เห็นด้วยกับคาสิโนวันนี้รัฐบาลไม่มีความพร้อมในการบริหารประเทศแล้ว
ก็เสียงมันก็ ไม่พอหรือว่าปริ่มน้ำใช่ไหมฮะ
เรือมันใกล้จะล่ม เรา
อืม
จะทำให้การทำงานของรัฐบาลลำบากแน่นอน
เห็นแบบนี้จะไปขึ้นเรือทำไม ขึ้นไปก็บ้าแล้วนี่โอ้โห
อืม
นะครับคุณชัยวุฒิบอกว่าตัวเองเนี่ยมองว่าคาสิโนจะเป็นจุดที่ทำให้รัฐบาลแตกหัก พรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่ได้คำนึงถึงผลลบหรือผลบวกของสังคมแต่คำนึงถึงผลประโยชน์เป็นแสนล้านที่จะได้มาภาพความขัดแย้งระหว่างพรรคแดงกับพรรคน้ำเงินที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การประกาศไม่เอาคาสิโนของนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยกลางสภาทั้งนั้นที่คาสิโนเป็นเรื่อง นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีสถานะเป็นนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยถือว่าเป็นเรื่องที่แรงมาก การร่วมรัฐบาลหากให้เกียรติกันก็ควรคุยกันภายในให้จบ และถ้าผ่านครม.มาแล้วนั่นมันก็หมายความว่าทุกพรรคต้องเห็นตรงกัน วันนี้พรรคร่วมรัฐบาลเกิดความไม่ไว้ใจกัน จากนี้ไปจะมีแต่ความระแวงฝืนใจในการทำงานร่วมกันสุดท้ายแล้วคนเสียประโยชน์ก็คือประชาชนเพราะความขัดแย้งของนักการเมือง คุณชัยวุฒิกล่าวต่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นายทักษิณรู้แล้วว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่มิตรทางการเมืองแต่ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถปล่อยให้ภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้านได้เพราะหากปล่อยไปรัฐบาลก็นับวันถอยหลังได้เลย ตนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้กลัวตัวเลขสสที่ปริ่มน้ำแต่กลัวการยื่นตรวจสอบคุณสมบัติของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย หากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้การเลือกตั้งในปี 70 เป็นไปได้อย่างมากว่าเราจะเห็นพรรคส้ม แล้วก็พรรคสีแดงหวนกลับมาจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง
โอ้นี่ทำนายไว้เลยนะ
ทำนายไว้ล่วงหน้า
อ๋อส้มกับแดงเขาจะกลับมาข้าวต้มมัดเหมือนเดิมเหรอ
เพราะเห็นว่าแดงกับน้ำเงินเขาตีกัน
อ๋อ
ก็เลยมองว่าแดงก็ไม่รู้จะจับกับใครก็ต้องจับไปจับกับส้ม
เออ เออ
คุณชัยวุฒิก็วิเคราะห์มาอย่างนี้
แต่บอกตอนนี้ใกล้ล่มแล้วพลังประชารัฐจะไปร่วมกับเขามันไม่มีทางอยู่แล้ว คุณชัยวุฒิก็
ครับ
ว่าแบบนี้นะฮะ